โอเคครับผมเราจะมาสุ่มสักมังกรรัตติการนะครับผมหรือว่าสักมังกร
กดติดตามชื่อขึ้นจอสตรีมโค
ก็เป็นสักม่วงนั่นแหละ ถ้าพี่ให้พี่เรียกนะเรียกว่าสักม่วงนะ เวลากิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ากันยานะครับผมถึงสิบสามตุลานะครับผม ใครสนใจก็จัดนะครับผมสนก็จัดประหยัดทำไมใน <laughs> วิธีการสุ่มของนะครับให้เราจิ้มสิ่งของที่เราอยากได้นะครับคนดูจิ้มสิ่งของที่เราได้นะครับผม
กดติดตามชื่อขึ้นจอสตรีมโคตรเท่
มารอบแรกครับผมลดราคาก่อนเจ็ดสิบห้าเพชรแรกไป มาดิ เฮ้ยสองชิ้นอยู่ไม่ต้องออกหนึ่งชิ้นก็พอโอ้โหเฮียเอ้ย โอ้โห จริงพี่ก็อยากลุ้นช้าๆแบบนี้แต่มันจะมันจะใช้เวลานานไปปะ โอ้ จิ้มสิ่งของที่เราอยากได้แล้วก็ไป
เริ่มมีสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า
มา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  โอเคครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวจดไว้ก่อน
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ
เคตึงจดไว้ให้พี่ด้วย thank you ไอ้หนู เดี๋ยวคำนวณแบบเป๊ะๆเลยไงเป๊ะๆเลย
กดติดตามชื่อขึ้นจอสตรีมโคตรเท่
อื ม ไปครั้งที่สามมาแล้วครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
นิ้วตีน
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ my god my god ไม่เกต ไม่เกรนอืมกูขอสองร้อยมาเอออันอื่นไม่ต้องเอาแล้วมาขอสองร้อยสองร้อย มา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 ครั้งที่สี่ไป สองร้อยมาหน่อยเฮียสองร้อยออกหน่อย <coughs>
กดติดตามชื่อขึ้นจอสตรีมโคตรเท่
โอ้โหเลขหนึ่งมันมีสองอันเลยอ่ะคนดูเห็นปะ หนึ่งอันมีโอ้โหมีหกที่ โอ้ จี เอ็ม โหดจัดเลยว่ะ เราเราเราลองกดข้ามดูกดข้ามน่าจะดีกว่าหรือเปล่า ไป โอ้โหเกลือกว่าด้วยซ้ำว่ะ
กดติดตามชื่อ
ขอหัวใจส้มคนละหนึ่งดวงหน่อยได้ไหม ไป ลุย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  หืม เอาดิ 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 เอาดิเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วว่าต้องช้าช้าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮีย
เฮ้ย
เฮียเดี๋ยวก่อนเฮีย โอเคครับผมเรียบร้อยกับการสุ่มสักม่วงนะครับผมเป็นสักที่ค่อนข้างจะสวยนะพี่หมดไปอยู่แปดร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับผมก็คือพี่ดวงดีไงคนดูคนไหนสนใจนะครับผมคำนวณเพชรให้ดีแล้วก็มาจัดได้เลยนะครับผมสวยมากเยี่ยวอย่าลืมติดตามช่องพี่เตอร์ด้วย